หืม นางเด็กโอ๊ย จะนอนกินบ้านกินเมืองถึงไหนจ๊ะ เรียนจบมาตั้งห้าหกเดือนแล้วก็ไม่คิดจะหาการหางานดีๆทำบ้างเลยเหรอคะลูกสาว
แม่คะกว่าหนูจะเรียนจบเนี่ยมันเหนื่อยมากเลยนะคะแม่ แม่จะให้หนูพักผ่อนบ้างไม่ได้อะไรยังไง
<laughs> เหนื่อยเหรอคะ คนที่เหนื่อยอ่ะฉันค่ะ ทำงานหาเงินส่งควายอย่างแกเรียนทั้งตัวเนี่ย <laughs> เนี่ยฉันถามจริง ไม่คิดจะหาการหางานทำบ้างเหรอ ฮะ
แม่คะ หนูไม่ใช่ควายนะคะ แล้วแม่ก็จู้จี้ขี้บ่นแบบเนี้ย คนแก่มันขี้บ่นแบบนี้ทุกคนเลยไงคะ
นางเน่ม นี่ ปากดีนะก็ซักเองเลย
แม่ภาษา
อ๋อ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  แล้วอย่าคิดมาขอเงินฉันนะบาทเดียวฉันก็ไม่ให้อย่า
แม่ภาษาอะไรวะ
ภาษาแม่แกนี่แหละเฮ้ยแกจะไปไหน นางเน่มแกแต่งตัวให้มันดีๆหน่อยได้ไหม แล้วจะไปไหนเนี่ยโอ๊ย มีลูกสาวเหมือนมีส้วมอยู่หน้าบ้าน
เวรกรรมอะไรของกูเนี่ยทำไมต้องมีแม่แบบนี้ด้วย เฮ้ย หรือว่าที่นี่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์วะ เอาวะ ไม่ลองไม่รู้ ถ้าที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริง หนูขอแม่ใหม่ได้ไหมเจ้าคะ หนูไม่อยากได้แม่แก่ๆขี้งกขี้บ่นอีกแล้วอะ สาธุเพียง
เสียงคนลือ
ใครมาบ้านวะน่ะ
อ้าวลูกกลับมาแล้วเหรอนี่แม่ทำกับข้าวเสร็จพอดีเลย
ฮะ แม่เหรอ
อ่ะ มากินข้าวลูกมา อืม นี่แม่เนี่ยทำแต่ของโปรดลูกทั้งนั้นเลยนะแล้วก็เสื้อผ้าลูกเนี่ยแม่เอาไปซักให้หมดเรียบร้อยละ
นี่คุณเป็นแม่ฉันเหรอคะ โกหกโกหกแน่ๆค่ะนี่คุณถูกจ้างมาใช่ไหมใครจ้างคุณมาเหรอคะ
แกพูดอะไรของแกเนี่ยฮะ ไม่สบายหรือเปล่า
หรือว่า พรที่เราขอจะเป็นจริงวะ เออแม่ แล้วแม่ชื่ออะไรอ่ะ
เอ้า ก็แม่พึ่งไงตอนเด็กๆเนี่ยแกชอบเรียกแม่ว่านางยักษ์ขโมงขี
แม่ นี่แม่จริงๆด้วยอ่ะ yes ที่น่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆด้วยว่ะพรที่เราขอเป็นจริงแล้ว
กินข้าวเถอะลูกปะ
จ้ะแม่
นี่พะโล้ของโปรด เอาเอาเอา ไม่อร่อยเหรอลูกนี่แม่ก็ทำสูตรเดิมนะ
อร่อยก็บ้าเลยแม่รสชาติห่วยแตกมากเลยอะนี่แม่ใช้มือหรือใช้ตีนทำฮะ
ทำไม ลูกพูดกับแม่แบบนี้อ่ะ แม่เสียใจนะ นี่ เมื่อก่อนลูกเคยชอบมากแท้ๆอะ แม่จะกั้นใจ จนกว่าลูกจะยอมกิน งอแม่สิลูกงอแม่โอ้แม่โอ้
โอ้โอ้โอ้จ้ะจ้ะจ้ะ
โอ้แม่ลูก
โอ้จ้ะโอ้ ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าค่ะ หนูขอเป็นแม่ได้ไหมเจ้าคะแม่ที่ท่านให้มาทำอาหารโคตรไม่อร่อยแถมยังขี้แงอีกอะ คืนอยู่ไปนานๆอะหนูต้องปวดหัวหน้าดูเลยค่ะท่าน ท่านคะ หนูขอเปลี่ยนแม่ใหม่นะคะหนูขอแม่ที่สาวๆไม่แก่ support ทุกการกระทำของหนูค่ะท่านขอแบบ เป็นเพื่อนคุยได้ค่ะท่านนะคะนะคะทุกคนนะคะนะคะนะคะสาธุ นี่คุณเป็นใครคะ ทำไมเข้ามาในบ้านฉันได้อะแล้วนี่ คุณเอาเสื้อผ้าฉันมาใส่ได้ไง
อ้าวอีนิ่ม กลับมาบ้านสักทีนะแม่รอแกอยู่พอดีเลย โอ้ยเออนี่ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่กันเถอะในตู้นะมีแต่เสื้อผ้าตัวแก่ๆไม่เห็นเข้ากับแม่เลยสมัยเนี้ยมันต้องกางเกงขาสั้นเสื้อสายเดี่ยวแบบนี้สิถึงจะถูกอ่ะ โอ๊ย ไปเถอะ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ลูกเดี๋ยวแม่นะจะเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆให้หมดเลยแล้วก็ไปซื้อเหล้ากินด้วยลูกก็ชอบใช่ไหมแม่รู้
แหมอีนิ่มเดี๋ยวนี้มีเพื่อนใหม่แล้วลืมเพื่อนลืมฝูงเลยนะ <laughs> แต่ก็ยังว่าเนาะ คนชั้นต่ำแบบแก ก็ต้องคบแต่คนต่ำ
เฮ้ย กูเป็นแม่นิ่มนะเว้ย พูดอะไรให้เกียรติผู้ใหญ่หน่อยดิวะ
แม่ <laughs> อีนิ่มนี่แม่มึงเหรอ ดูสภาพดิ อย่างกับสกอย <laughs> นี่อีนิ่มมึงไม่อายเหรอที่มีแม่เป็นสกอยแบบเนี้ย แม่เป็นสกอย
อย่าไปฟังมันนะลูกมันน่ะก็แค่อิจฉาเราอะ
พอทีเถอะ ท่านคะ หนูไม่อยากได้แม่ใหม่แล้วหนูผิดไปแล้วอะ
ลูกลูกพูดอะไรของลูกเนี่ยไร้สาระมากไปไปซื้อเสื้อผ้าเสร็จแม่จะไปเที่ยวหาผู้ชายแล้วไปแล้ว
โอ๊ย ไม่เอาแล้ว ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขาหนูไม่อยากได้แม่ใหม่แล้วหนูอยากได้แม่คนเดิมกลับมาเอาแม่คนเดิมกลับมาให้หนูเถอะนะคะนะนะนะคะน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 ะ หนูเข้าใจทุกอย่างแล้วค่ะ หนูเข้าใจแล้วว่าแม่คนเดิมมาหวังดีกับหนูแค่ไหนคะท่าน ต่อไปหนูจะหางานทำและหนูก็จะเป็นลูกที่ดีของแม่นะคะโปรดให้แม่คนเดิมของหนูกลับมาเถอะนะคะนะคะหนูขอร้อง ไม่เอาไม่เอาหนูไม่เอาแม่คนนี้ค่ะท่านหนูไม่เอาแม่คนนี้หนูจะเอาแม่คนเดิม
แม่เอง
แม่ แม่จ๋า แม่ก็เดิมหนูกลับมาแล้ว แม่จ๋าหนูขอโทษนะคะแม่หนูไม่อยากได้แม่ใหม่แล้ว แม่คือแม่ที่ดีที่สุดของหนูเลยนะคะต่อไปเนี่ยหนูจะหางานทำและหนูจะเป็นลูกที่ดีของแม่ค่ะ
ดีใจด้วยนะจ๊ะป้าพึ่งที่แก้เผ็ดลูกสาวตัวแสบได้สักทีอ่ะ
ขอบใจหนูทั้งสองคนด้วยนะจ๊ะที่ช่วยป้า
เออแม่คะ คือยังไงเหรอคะ ผู้หญิงสองคนนี้คือ แม่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้หนูไม่ใช่เหรอคะ
เออปวดฉี่จังวะ
ทั้งสองคนเป็นญาติของป้ายีกลับมาเยี่ยมบ้านแม่ก็เลยขอร้องให้เขาช่วยแม่
แม่ ให้หนูก็เชื่อสนิทใจเลยนะคะแม่ แต่ยังไงอะหนูก็ขอโทษแม่จริงๆนะคะ หนูไม่อยากได้แม่แบบสองคนนี้แล้วอะ ต่อไปหนูจะหางานทำนะคะแม่หนูจะเป็นลูกที่ดีของแม่เลยนะคะ หนูรักแม่นะ